เป้าหมายแล้วก็คืออ่าพวกเราก็อยากรู้ว่าเอ่อคุณค่าหรือว่าความยั่งยืนของการเลี้ยงควายงามสำหรับบริบท ของแต่ละแต่ละฟาร์มหรือว่าบริบทในเขตภาคอีสานเราเนี่ยมันมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหน
อืม
พอเมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปทำ content analysis เพื่อดูว่าจริงๆแล้ว แท้จริงแล้วเนี่ยคุณค่าของของควายงาม แล้วก็โอกาสในอนาคตที่เขาจะเติบโตหรือเขาจะถอยลงหรือเขาจะเป็นยังไง มันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ของเราเนี่ยก็ positioning ตัวเองว่าเป็นฟาร์มควายงาม แต่ว่าความเป็นควายงามนี่มันเริ่มมาจากไหน ความเป็นควายงามถ้าย้อนกลับไปสัก ย้อนกลับไปสัก ย้อนกลับไปยี่สิบปีก็แล้วกันนะที่มีการประกวด ควายสวยงามสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีควายสวยงามหรอกมีควายตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ ควายควายในอีสานเนี่ยถ้าควายตัวใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ตามลุ่มน้ำ
อืม
มันจะอยู่ตามลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยคือลุ่มน้ำเปล่านี่แหละ ควายงามเริ่มต้นถ้าถามว่าคนที่เป็นเซียนควายจริงๆเริ่มจากไหน เริ่มจากโซนสีธาตุท่าคันโทนี่แหละซึ่งเป็นลุ่มน้ำเปล่าแล้วก็ น้ำปลาน้ำเปล่าเนี่ยมันจะมีพื้นที่ชุ่มน้ำที่จะเป็นเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆควายเป็นเป็นกระบือปักเนี่ยมันมันชอบน้ำอยู่แล้วมันอยู่ตามน้ำฉะนั้นเซียนควายใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ริมน้ำเปล่าเลยเสมียนหมายชัยนี่คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ที่วันนี้มีเป็น
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นปราชญ์อันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ได้อาคมพระศรีนามก็ไล่ๆกันไล่ๆกันลงมาลุ่มน้ำเปล่า ทำไมลุ่มน้ำนี้ถึงมีควายควายใหญ่มันอาจจะมันอาจจะมีความเกี่ยวพันกับควายป่าสมัยก่อนมันก็มีควายป่าควายแต่ควายใหญ่อย่างบ้านผมเนี่ยผม ปู่ตายายนี่เป็นคนอำเภอบ้านผือเลี้ยงควายก็มีก็มีควายเหมือนกันแต่ควายควายไม่ใหญ่ ควายใหญ่จริงๆเนี่ยมันจะอยู่โซนลุ่มน้ำนี่แหละทีนี้อีสานเนี่ยมันก็มีมันมีลุ่มน้ำหลักของมันก็คือ ชีมูลใช่ไหมครับปาวนี่ก็เป็นสาขาเล็กของของของชีของอะไรพวกนี้มันก็จะแต่ละลุ่มน้ำลุ่มน้ำทางโซนของอีสานเหนือเนี่ยจะมีจะมีชื่อเสียงเรื่องควายตัวใหญ่ มากกว่า แต่ถามว่าลุ่มน้ำมูลมีไหมลุ่มน้ำมูลเนี่ยมันมาดังช่วงหลังก็คือสถานีวิจัยกระบือที่ที่สุรินทร์เนี่ยมันเป็นการเอาควายใหญ่ๆจากโซนอีสานเหนือเนี่ยไปพัฒนาไปพัฒนาแล้วก็เหมือนปานสุรินทร์เนี่ยปานสุรินทร์ไม่ใช่คนไม่ใช่ควายของสุรินทร์นะมันเป็นเอามันสถานีเนี่ยก็เป็นการบลีดขึ้นมาโดยโดยทางวิชาการ โดยราชการ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นควายใหญ่ที่สุรินทร์
อืม
ปานสุรินทร์เนี่ย ก็เป็นสาขาเป็นเป็นหลักหนึ่งของของวงการควายแต่ว่าอีสานเหนือเนี่ยอย่างเพชรอุดรอย่างอย่างเพชรดำเพชรอุดรสายเนี่ยของสายเพชรอุดรเนี่ยมันจะเป็นควายลุ่มน้ำคือควายลุ่มน้ำปาวน้ำชีนี่แหละเป็นหลัก ทีนี้พอมีการประกวด พอมีการประกวดเกษตรกรที่มีควายใหญ่ควายอะไรก็เอาไปประกวดอ่าประกวดขอนแก่นมั่งโคราชมั่งปากช่องมั่งก็พัฒนามา คนที่ได้รางวัล มันจะมีอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มอีสาน กับกลุ่มอุทัยธานี
อืม
อยุธยา กลุ่มอุทัยธานีอุทัยธานีทำไมอุทัยธานีเพราะอุทัยธานีเนี่ยเป็นปลายทางของควายอีสาน
อืม
ควายอีสานเนี่ยเวลานายฮ้อยไล่ลงไปเขาจะไล่ลงเฉียงเฉียงคือไล่ลงอยุธยาจริงๆมันจะไปเจอมันจะไปเจอนาเจออะไรแต่เขาจะไล่ลงไปในที่ที่มันแรงๆจะเฉียงลงไป ลงไปทางลพบุรีแล้วก็ไปโผล่ที่อุทัยธานีซึ่งมีตลาดควายที่ใหญ่ที่สุดตลาดทับทันตลาดใหญ่ป๋าเสมเนี่ยมันก็จะเป็นที่รวมฉะนั้นกำนันโป๊ตก็ดีใครก็ดีที่มีเงินเป็นร้อยล้านที่เป็นมีควายยักษ์เนี่ยเขาเลือกซื้อตรงนั้นควายในนัดแต่ละนัดเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่พัน ห้าพัน ตัวขึ้นไป
อืม
ตัวใหญ่เขาก็คัดไว้คัดไว้คัดไว้ที่เหลือก็จะเป็นเนื้อเนื้อคือปลายทางก็คืออยุธยา เพราะว่าคนผู้เล่นสำคัญในธุรกิจวัวควายคือปาทาน
อืม
คือแขกปาทานแขกปาทานเนี่ยซื้อที่ไปซื้อที่บ้านผม ไปซื้อที่อุดรซื้อที่ไหนซื้อที่ทุกที่แล้วก็ลงไปที่อยุธยาเป็นหลักปทุมธานีกับอยุธยาเป็นหลักฉะนั้น ควายเนี่ยตัวสวยๆถ้าเขาจะดึงไว้หรืออะไรไว้ มันก็จะอยู่ที่อุทัยธานีซึ่งเป็นปลายทางของของธุรกิจนี้แล้วก็แถวแถวอยุธยาปทุมธานีหรือลามไปถึงหนองจอกบางกอเซมอะไรพวกนี้นี่คือคนที่เริ่มต้นในการเลี้ยงควายเลี้ยงควายงามควาย ประกวด
อืม
อ่าครับมันจะมาอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเออมัน
อืม
ของของของสุรินทร์นี่เป็นตัวอย่างของการพัฒนาของรัฐของราชการที่ ทำพันธุกรรมผสมพันธุกรรมดีๆไว้แล้วก็ทำน้ำเชื้อแจกแจกจ่ายให้เกษตรกรหรือการผสมจริงให้เกษตรกร สถานีวิจัยของของสุรินทร์เนี่ย มันก็เลยทำให้การพัฒนาควายมันเป็นมีทางวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าบังเอิญเขาไปเจอโรคแท้งติดต่อแล้วเขาต้องทำลายสัตว์ของเขาทั้งหมดเกือบสองร้อยตัวซึ่งรวมทั้งปานสุรินทร์รวมตัวอื่นด้วยทำให้หมองไปแต่ว่าในสิ่งที่เขาทิ้งไว้เนี่ยมันก็เป็นมรดกตกทอดที่ทำให้แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ยโสธรอุบลเนี่ยมีควาย สวยงามใหญ่ๆขึ้นมามันจะลามไปถึงอุบลอุบลนี่เป็นลุ่มน้ำมูลอยู่แล้ว เป็นลุ่มน้ำมูลอยู่แล้วซึ่งซึ่งก็เป็นลุ่มน้ำอยู่แล้ว ควายเนี่ยควายสวยงามมันจะอยู่ตามลุ่มน้ำสองสองลุ่มน้ำหลักนี้แหละและลุ่มน้ำสาขา
อืม
นะครับ ไม่ชีก็มูลแล้วก็ลำน้ำสาขาของชีและมูล
อืม
อ่า นี่คือนี่คือความเป็นมาของมันทีนี้พอควายสวยควายใหญ่ก็สมัยก่อนไม่มีว่าสวยแล้วก็ว่าใหญ่ใหญ่สวยหางยาวอะไรพวกนี้ก็เอาไปประกวดกันพอประกวดประกวดเข้ามา เดิมมันก็ไม่ไม่มีราคาอะไรสักเท่าไหร่นะสามหมื่นสี่หมื่น ก็ซื้อขายกันเป็นเนื้อก็เหนือกว่าเนื้อนิดหน่อย
ครับ
เหนือกว่าเนื้อนิดหน่อยตอนหลังก็มีผู้เล่นรายสำคัญเข้ามาก็คือ ซี พี เนี่ยเข้ามาเล่น ซี พี เข้ามาเล่นก็คือ ซี พี เข้ามาเออเขาเห็นควายเขาไม่ได้ทำธุรกิจควาย แต่ว่าเป็นความชอบส่วนตัวของ
เจ้าสัว
ของของเจ้าสัวเจ้าสัวคนน้องอะนะครับเขาก็เลยบอกเอ้าตัวไหนเป็นแชมป์ ขอซื้อหน่อยซื้อแสนหนึ่งสมัยก่อนซื้อเป็นลมแล้วครับเจ้าของควายนี่เป็นลมแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าควายมันซื้อขายกันแค่ถ้าตัวผู้เหมือนอย่างเพชรดอนอะไรพวกนี้ขาย
ราคาเนื้อ
สี่หมื่นสามสี่หมื่นห้าหมื่นท่านเองแพงมากสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่พอให้แสนหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันก็เริ่มทุกคนก็เริ่มเป็นแรงจูงใจที่จะเข้าประกวดมันมีผู้เล่นรายสำคัญเข้ามาก็คือ ซี พี ซี พี ก็จะซื้อแชมป์หรือแกรนด์แชมป์เข้าไปในในฟาร์มของเขามันก็จะมีทั้งเริ่มมาตั้งแต่โบ ซี พี อ่าดาว ซี พี อ่าเพชรดำ ซี พี ไปรวมกันอยู่ที่ ที่บ้านบึงที่ฟาร์มของศูนย์อนุรักษ์พัฒนา กระบือของ ซี พี ที่ที่อำเภอบ้านบึง
ครับ
รวมทั้งตัวเมียด้วยนะตัวเมียที่เป็นแม่แม่อย่างลูกเพชรอุดรแม่แรมอย่างเงี้ยอ่ะแม่แรมจากอุดรไปประกวดประกวดเสร็จปากช่องก็ไม่ต้องกลับคุณจะเอาถ้วยกลับคุณจะเอาควายกลับหรือจะเอาตังกลับ ถ้าจะเอาตังกลับเนี่ยถ้วยกับควายเนี่ยขอไว้ที่นี่
อืม อืม
ชาวบ้านก็จะหยิบเอา เอาเอาสตังค์
อืม
อ๋อ
ก็ตีรถเปล่ากลับควายก็จะไปที่ที่บ้านบึงฉะนั้นที่บ้านบึงก็จะเป็นที่ศูนย์ศูนย์รวมของแชมป์ตลอดทุกๆปีทุกปีมาแกรนด์แชมป์ก็ดีแชมป์ก็ดีก็จะไปรวมกันอยู่ที่นั่นควายตัวสำคัญสำคัญที่สุด
อืม
เอ่อไอ้โชค ซี พี เพชรดำ ซี พี เพชร ซี พี
อืม
โบ ซี พี ดาว ซี พี แม้แต่เพชรอุดร
ครับ
เพชรอุดรเพียงแต่ว่าเพชรอุดรพอเข้าไปถึงที่นั่นแล้วเขาไปได้แค่สามเดือนสี่เดือนเขาก็เสียชีวิตที่ในศูนย์แล้ว
อืม
ฉะนั้นควายทั้งหมดเนี่ย มันไปอยู่ที่ที่บ้านบึง นะครับ
อืม
มันก็พลอยทำให้ ชลบุรีเนี่ยซึ่งซึ่งควายของชลบุรีมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือควายชลบุรีจะเป็นควายที่สูงสูงขายาววิ่งเร็วเขาเพราะเขา เขาเป็นควายวิ่งเขาจะพัฒนาควายให้เป็นควายวิ่งจะได้เพรียวๆขายาวๆสูงแล้วก็วิ่งควาย กลายเป็นว่าพอมีพัฒนาขึ้นไปเอาพันธุ์ดีๆเข้าไปผสมกับควายชลบุรีมันก็เลยทำให้ ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าชลบุรีเขาควายพื้นเมืองของเขาจะสูง
อ๋อ
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองแน่นอนควายชลบุรีนะครับความความชัดเจนของเขาไม่เพราะเขาเป็นควายวิ่งขายาวมาก
อื ม
ค่ะ
อันนี้ก็เลยทำให้การพัฒนา การพัฒนาควายงามเนี่ยมันก็ผมพูดมาหลายจุดแล้วนะ
ค่ะ
อ่าสุรินทร์สุรินทร์นี่เกิดจากวิชาการ
ครับ
เกิดจากสถานีของของปศุสัตว์ แล้วก็ชลบุรีนี่เกิดจากเกิดจาก ศูนย์ของ ซี พี ไปอยู่ที่นั่น
อ่า
อ่ามันก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้อุทัยอุทัยพูดถึงไปแล้วว่าอุทัยนี่ก็คือเป็นพื้นที่ดั้งเดิมที่เป็นเป็นสัปปายะเลยเพราะว่า ตลาดใหญ่ที่สุดมันไปอยู่ที่ทับทันแล้วควายดีๆเขาก็คัดจากนั่น
เรื่อง อ่า
อ่าทีนี้ ถ้าพูดถึงว่า ทำไมมัน อ่าทับทันเล่าถึงทับทันแล้วผู้เล่นใหญ่รายใหญ่ๆก็จะเป็นคนคนในพื้นที่นั่นแหละเพราะว่าทับทันเนี่ยนาเขาพื้นที่นาเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแล้งมันเป็นพื้นที่อับฝนอ่ามันเป็นพื้นที่อับฝนจะจะแล้งก็ใช้ใช้เลี้ยงควายเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เนี่ยปล่อยทุ่งนี่แหละดี
อืม ครับ
เขาก็ เขาได้ควายใหญ่แล้วเขาก็พัฒนาต่อไปเขามีการประกวดของเขาอยู่ในนั้น แล้วก็พอได้ข่าวว่าควายใหญ่มันอยู่ที่ไหนทีนี้ผมก็จะมีจุดที่ว่าทำไมควายใหญ่แล้วมันอยู่ที่ไหน ควายใหญ่ส่วนหนึ่งนะครับ อย่างภาคตะวันออกเนี่ย มันจะอยู่ที่ปราจีนบุรี ใหญ่นะครับไม่สวยเพราะใช้เพราะอะไรเพราะมันติดเขาใหญ่แล้วใช้ควายชักลากไม้
อืม
ควายใช้ชักลากไม้เป็นหลักนะครับเดิม แล้วก็ เหนืออยู่ที่ไหนเหนืออยู่ที่กำแพงเพชร กำแพงเพชรก็ใช้ควายลากไม้ใช้ควายในการเป็นแรงงานแทนแทนช้างเช่นเดียวกัน ฉะนั้นต้นพันธุ์ของของกำนันโป๊ตของอะไรที่ว่าตัวใหญ่ๆไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้ไอ้ตัวที่ใหญ่มากอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็คือควายที่มาจากขานุวรลักษ์ไปซื้อมา สามหมื่น บาทมันใหญ่ใหญ่มากใหญ่มหาศาลก็คือควายที่ใช้แรงงานใช้ในทำงานในไร่อ้อยใช้ไถเหมือนไถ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 นาไถอะไรเหมือนเหมือนเหมือนเราไถนี่แหละแต่ว่าเขาจะทำในไร่ทีนี้มันก็เริ่ม
อืม
การประกวดก็เริ่มมีแต่ก่อนมันก็ปีละครั้งสองครั้งเองละมั้งแต่ว่าตอนหลังนี่มันมีแทบทุกสัปดาห์เลยอ่ามีแทบทุกสัปดาห์ในหน้าประกวดนะ
ทุกหลาย
ใน
อ่า
อำเภอด้วย
ในหน้า ในหน้าประกวด ทีนี้เอ่อมันก็มีผู้เล่นผู้เล่นรายสำคัญเขาเข้ามาก็เหมือนเหมือนวันนี้ มันมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยวงการควายงามมันมาถึงขนาดที่ว่า พระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์ก็ลงมาเล่นด้วย
อ๋อ
ก็อย่างพระเจ้าอยู่หัวก็มีมีคณะทำงานอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยเนี่ยซึ่งที่ใช้ประกวดเป็นใช้สนามปากช่องเนี่ยเป็นสนามหลักแล้วก็เป็นถ้วยพระราชทานงานเดียวของแต่ละปีซึ่งเป็นถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะทำปีละครั้ง
อืม
แล้วก็จะเน้นที่ ที่ควายควายไทย ควายไทยแท้ๆที่มีอัตลักษณ์ครบถ้วนไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าใหญ่ยักษ์เพราะใหญ่ยักษ์นี่ทุกวันนี้ถามว่ามันมันใหญ่ยักษ์มาจากอะไร ย้อนกลับไปอีกทีก็สมัยก่อนก็มีเฉพาะของเราเอาไปเอามาวันนี้มันก็มีมูร่าเข้ามาอ่ามีเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามา
ค่ะ
มันก็เป็น มันแทนที่จะเป็นสแวมมันก็จะเป็นเป็น river buffalo
อื
เอ่อเป็นควายนมเข้ามาซึ่งควายนมเนี่ยมันทำให้ พันธุกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอัตลักษณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้น วันนี้ก็คือถ้าเราเอาใหญ่อย่างเดียวเนี่ยเอาใหญ่อย่างเดียวก็คือเอาเอาสายพันธุ์พวกนี้เข้ามา ผสม มันก็เลยเกิดเกิดการแบ่งแยกระหว่างควายยักษ์กับควายงาม รัชกาลที่สิบทำควายงาม
อืม
ถ้าอ่องไม่ถึงสองอ่องก็ไม่ตัดตกตั้งแต่รอบแรกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ ถ้ามีถ้ามี สิ่งบ่งชี้ว่ามีการผสมของสายพันธุ์อื่นอย่างเช่นเขาเริ่มเป็นม้วนไปเหมือนมูล่าอะไรเงี้ยก็จะตัดตกแล้ว
อืม
ก็จะเป็นพยายามอนุรักษ์ควายไทยแล้วก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งเดียวถ้วยเดียว ปีที่แล้วก็เป็นบิ๊กบุรีรัมย์บิ๊กบุรีรัมย์ก็ถ้าได้แล้วก็ห้ามประกวดอีกอย่างปีนี้ก็เจ้าพญา เจ้าพญาก็ได้แล้วก็ห้ามประกวดอีก ซึ่งทั้งสองตัวในสองปีนี้ก็คือเป็นควายที่บุรีรัมย์ทั้งทั้ง ทั้งสองทั้งสองปี จากตัวล่าสุดเจ้าพญาเนี่ยมันเกิดที่บิ๊กไอฟาร์มที่พิษณุโลกเป็นลูกเจ้าเสา เป็นลูกเจ้าเสา
อืม
แล้วติดท้องมาแล้วก็ไปเกิดที่ชัยนาทอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วพันธุกรรมมันอยู่ไหนมันอยู่ที่พิษณุโลก นะแล้วก็ถามว่าไอ้บิ๊กบุรีรัมย์พันธุกรรมมันอยู่ไหนพันธุกรรมที่แท้จริงมันก็เป็นลูกไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กมันก็ อุทัยธานีอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะตัวเล่นผู้เล่นรายสำคัญสำคัญก็คือคนแรกๆที่เล่นก็เหมือนที่ผมพูดพาดพิงเมื่อกี้ก็คือพิษณุโลกเนี่ยก็คือคุณสมบัติเนี่ยสมบัติทำละเอียดเจ้าของบิ๊กไอฟาร์มเนี่ยเขาก็เป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละแต่ว่าไปเป็นมีครอบครัวอยู่ที่พิษณุโลก แล้วก็เลี้ยงควายเป็นบิ๊กไอฟาร์มที่มีพ่อพันธุ์มากที่สุดยอดขาย น้ำเชื้อ มากสุดเป็นระดับร้อยล้านบาทมีก้าวเจริญมีดาวเหนือมีอะไรพวกนี้ เขาก็เป็นผู้เล่นรายแรกๆที่เริ่มซื้อควายงาม อีก อีกคนหนึ่งต่อจาก ซี พี เพราะสมัยก่อนผู้เล่นหลักๆก็เป็น ซี พี ตอนหลังก็จะมีมีพี่สมบัติมีอะไรพวกนี้มี สอนสิริฟาร์มที่ที่แปดริ้วอะไรพวกนี้ก็จะเริ่มเป็นฟาร์มใหญ่
อืม
ที่ผมเอ่ยนามมาทั้งสองฟาร์มนี้ก็คือมีควายมากกว่าสองร้อยตัวทั้งทั้งสองฟาร์มแล้วล่ะทั้งบิ๊กไอฟาร์มทั้งสอนสิริฟาร์ม มันก็เริ่มเริ่มมีผู้เล่นรายรายอื่นเข้ามาด้วยเข้ามาด้วยเข้า
ถ้าเป็นเฉพาะส่วนตัวของพ่อเองเนี่ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าที่ที่ฟาร์มนี้เริ่มมาปีหกสองใช่ไหมครับ
ใช่
ปีหกสองตอนตอนนั้นไม่ทราบคุณพ่อคงยังรับราชการอยู่
ใช่ใช่ใช่เป็นการเตรียมตัวก่อนเกษียณ
อืม
อ่า
แล้วโทษครับพ่อเกษียณไปปีไหนครับพี่
แต่ หกสี่
หกสี่อ๋อครับ
ครับ เป็นข้าราชการธรรมดานี่แหละ
เป็นเป็นครูเป็นอะไร
ไม่ไม่เป็น อยู่กระทรวงยุติธรรมผมตำแหน่งสุดท้ายผมเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
เป็นรองอธิบดีราชทัณฑ์อะไร
อืมครับขอบพระคุณครับเท่าที่ถามมาหลายหลายท่านก็จะบอกว่าหนึ่งมันเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วแล้วก็เป็นลักษณะว่าเริ่มต้นเลี้ยงควายงาม
ครับ
จะเป็นลักษณะเป็นอาชีพเสริมก่อนอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
พอดีก็ของคุณพ่อก็เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งนะครับ
เป็นสายอาชีพหนึ่งก็เป็นการเลือกตัดสินใจ
ครับที่ที่
เอ่อควายงามมันมีอยู่สองสองลักษณะ คือการเลี้ยง การเลี้ยงที่เป็นเกษตรกรเขาเลี้ยง
ครับ
เหมือนที่มี ตัวสองตัวแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ปั้นแล้วก็ขายไปแล้วก็หาตัวใหม่มาปั้นอะไรพวกนี้ก็คืออันเนี้ยก็คือ ยังยังเลี้ยงเป็นลักษณะไม่ใช่ละไม่ไม่ใช่ระบบฟาร์ม
อืม
ทีนี้ระบบฟาร์มมันก็มีสองสองแบบอีกเหมือนกันระบบฟาร์มนี่มันก็จะมี ฟาร์มแบบ แบบไร่ทุ่ง ไร่ทุ่งประณีต กับฟาร์มที่เป็นระบบฟาร์มโดยแท้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันเป็นระบบฟาร์มโดยแท้ ซึ่งเป็นความล้มเหลวของอาชีพนี้อย่างชัดเจน
อืม
จะบอกให้ให้ฟังว่าระบบเนี้ยใช้ไม่ได้ แล้วกำลังจะล้มทั้งหมด กำลังจะล้มทั้งหมด
อืม
แม้แต่สอนสิริฟาร์มเนี่ยซึ่งวันนี้ก็คือพร้อมขายทุกตัว สอนสิริฟาร์มที่แก้วฟ้าอยู่เพราะว่าสอนสิริฟาร์มมีความ
ทุกๆฟาร์มนั่นแหละ
ใช่ใช่ ถ้าเป็นระบบฟาร์มโดยแท้นะ
ค่ะ
อืม
ไปเรียบ ถามว่า บิ๊กไอ บิ๊กไอเป็นระบบฟาร์มเป็นระบบฟาร์มที่ไม่ใช่ระบบฟาร์มโดยแท้เขาเป็นฟาร์มกึ่งไร่ทุ่งเขาคือปล่อย
อืม
ใช่
ออกเขามีแปลงเขามีแปลงของเขาอยู่ติดที่เขาเลย
ใช่
อ่าแปลง เขามีที่ดินรวบรวบรวมไว้ก็เป็นเป็นร้อยร้อยไร่เป็นร้อยไร่ก็คือไม่มีต้นทุนในในการที่จะ ไปตัดเลย ถ้าไม่จำเป็นไม่ไม่ตัดให้กินก็ได้นอกจากพ่อพันธุ์ที่ตัดมาแล้วก็ให้กินตอนเย็นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ของผมเนี่ย ของผมเป็นความผิดพลาดครั้งครั้งร้ายแรงที่สุดในการตัดสินใจทำ แต่ชอบอยากทำก็ตอนนั้น สิ่งที่ผม ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองก็คือวันที่ไปคอกของ ท่านอเนกเตาสุภาพเนี่ยซึ่งถ้าคนในวงการควายงามเนี่ยจะต้องรู้จักอเนกอเนกเตาสุภาพเป็นรองผู้การปราบปราม เลี้ยงควายมาตั้งแต่พื้นฐานเขาอุทัย นะ เขาเลี้ยงควายควาย ในอันดับหลักๆของประเทศนี่ก็เกิดจากคอกนี้แหละจาก แต่ว่าพอช่วงที่ผมไปเนี่ยผมไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองนั่นแหละผมไปของผมเขาบอกว่าก็เลี้ยงเขาเลี้ยงธรรมชาติบอกไม่ ไม่ได้กินหัวอาหารพี่ ไม่มีเงินซื้อให้มันกิน ผมยังคิดในใจนะผมคิดบอกไอ้เหี้ยแม่งขายควายตัวแล้วเป็นล้านไม่มีเงินซื้อโทษนะ
ครับ
ไม่มีเงินซื้อ
อาหาร
เอาอะไรมาพูดว่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็คือ ใช่เลยเป็นคอส เป็น ต้นทุน อาหารข้นนี่เป็นต้นทุน มหาศาลเลยจริงๆถ้าทำได้ก็คือมีแปลงหญ้าก็ของแกก็คือแปลงหญ้าแล้วก็แล้วก็ฟางเป็นหลักๆมันโตมันโตด้วยพันธุกรรมของมันโตด้วยพันธุอาจจะมี ของเขายังมีไข้ขาเลย มีไข้ขาแข็งอะไรพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาของของของฟาร์มเขาเลย
อืม
แล้วก็ มันก็ไม่ได้มีคอกเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยก็มัดรวมกันเป็นเป็นเสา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 
อืม
ไม่ได้มีการแบ่งคอกเป็นเป็นพิเศษเลย เนี่ยควายควายขายควายได้ตัวเป็นห้าล้านสิบล้านเนี่ย
อืม อืม
ก็ก็เป็นอย่างนั้นมันแม้แต่ข้อกำนันโป๊ตลุงติ๊กก็ดีเขาเพิ่งมาพัฒนาแยกออกมาเป็นส่วนๆพอให้เห็นเป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วนได้ทุกไม่ปีกายนี่เองปีไม่เกินสองปี นั่นคือความยั่งยืน
อืมครับ
อ๋อ
เป็นความยั่งยืนนะครับ
คุณพ่อกำลังจะบอกว่าถ้าเลี้ยงแบบไล่ทุ่งปราณีตเนี่ยจะยั่งยืนกว่าระบบฟาร์มแท้
ยั่งยืนครับ ยั่งยืนยั่งยืนเพราะว่า
อาจารย์บอกว่าไร่ทุ่งปราณีตเนี่ย
นะครับไร่ทุ่งปานีไร่ทุ่งปานีก็คือมีแปลงหญ้าอยู่กับติดกับฟาร์มตัวเองแล้วก็กลับมา
ติดติดกัน
กลับกลับมาทุกวันนี้มันจะเป็นไร่ทุ่งปานีทั้งลุงติ๊กนี่ก็เลยเป็นไร่ทุ่งปานีมาถึงมาถึงคอกก็เป็นคอกที่ปูนซีเมนต์แล้วแล้วก็มีมุ้งลงแล้ว
เหมือนเหมือนพื้นที่ทุ่งนาเดิมก็เป็นภาพที่คุณพ่อเล่าเมื่อกี้เลย
ทุ่งนาเลยครับ คือก็ซื้อที่ไปเรื่อยๆเดิมก็มีไม่แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆจากเงินที่แค่ขายลูกควายก็ได้ปีละสามสิบล้านเนี่ยนะมันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วก็ที่มันถูกด้วยอุทัยธานี
ครับ ให้ ครับ
อุทัยธานีมันไล่คือจริงๆเนี่ยผมกำลังคิดจะมุฟไปอยู่ที่นู่นนะ
ๆอืม
เพราะว่าที่นาเขายังแค่ไร่ละแปดหมื่นแต่ทำ
อืม
ค่ะ
อืม
นาได้ปีละสองครั้ง
โอ
อืม
้
ที่ของผมเนี่ยไร่ละสองแสนสองแสนหาหาอะไร
แล้วแกก็เอาน้ำเข้าเนาะแกเอาน้ำเข้า
โคตร แรงโคตรอะไรนะไม่มี
ก็เลยก็เลยเป็นเป็นเป็นที่ลักษณะของผืนนาแล้วก็มีมีน้ำปล่อยน้ำเข้าแล้วก็แกก็ให้ควายแก
ใช่ใช่ ใช่
เดินเป็นฝูงเห็นภาพอย่างที่อาจารย์นับว่า
นะก็เป็นไร่ทุ่งประณีตก็คือนั่นแหละทุ่งก็ทั้งหมดก็ไล่ไปแล้วก็มีคนหนึ่งก็เดินตามมันไปอาจจะไม่เดินตามมันไปด้วยเขาก็มันมีที่มันมีหมายของเขาอยู่แล้วนั่นแหละลักษณะนั้นจะยั่งยืนทั้งทั้ง
ครับ
อเนกเตาสุภาพก็เป็นแบบนั้นน้องชายเขาก็ ใกล้ๆกันก็เป็นแบบนั้นพี่สาวเขาพี่สาวเขาก็จะเป็นแบบนั้นป้าแจ้วอะไรเพราะควายของผมผมเอามาจากที่นั่นเป็นหลักผมไปเอาลูกควายมาแล้วก็ผมก็มาปั้นของผมเลี้ยงตั้งแต่อายุยานมมาก็เลี้ยงมาอย่างวอลุ่งเรืองฟาร์มของปังแปดริ้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเหมือนผมเลย วอลุ่งเรืองฟาร์มมีมีที่ดินอยู่แค่สามสองไร่ครึ่ง
ครับ
ควายอยู่ตอนนี้สี่ผมไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมแวะไปก็ควายสี่สองสี่สามตัวซึ่งควายผมก็อยู่ในนั้น
อืม
เอ่อสี่ห้าตัว
ครับ
สี่สิบตัวสองไร่
มีแค่นั้น แต่ว่าเขามี เขาไปเช่าที่ห้าสิบไร่ แล้วก็ปลูกหญ้าหวายแดง
อ่า
ที่นั่นหวายแดงเขาจะ หญ้าหวายแดงนี่แปลกมากนะ มันควายกินแล้วโตมาก
อืม
ซึ่งแม้แต่อันแม้แต่พวกอุทัยอุเทยพวกนี้ก็อเนกนี่ก็ให้พวกนี้ตัดขึ้นไปปลูกให้
บ้านบ้านเราปลูกได้ไหมครับ
เออ ผมไม่เห็นใครปลูกอยู่นะมันต้องมีน้ำให้มันตลอดแต่ได้ปลูกได้แต่ว่าน้ำต้องถึงพอสมควร
ไม่เห็นเลย
อืมแล้วคุณค่าจะ
อืม
คุณคุณค่าจะดีคุณค่าจะเพราะว่า
เท่ากับการปล่อยไหม
ไปดูของท่านอเนกก็ได้อเนกเนี่ยก็ก็ปลูกปลูกเอาไปปลูกที่อุทัยแต่ว่าน้ำเขาถึงหรือเปล่าผมไม่ได้ไปดูแปลงเขาแต่ว่าคนตัดไปส่งอย่างอะไรพวกนี้ก็จะคือ
อืม
พวกนี้แหละ ลักษณะที่เป็นฟาร์มโดยแท้เนี่ยก็เหมือนที่ผมว่าก็คือ
ครับ
ซื้อหญ้าแพงโกล่าแห้งก้อนละร้อยยี่สิบห้า ก้อนละร้อยยี่สิบห้าบาท
ครับ อืม
ลุงติ๊กก็ซื้อให้กินนะแต่ว่าสมัยก่อนมันจะมีกินที่ไหนล่ะแกก็ขายได้ปีละสามสิบล้านเหมือนแกผมก็จะให้กินแม่งทุกวันผมก็จะไม่เอาฟางให้กินแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
อ่าก้อนร้อยร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบ
คือเวลาคนเราเตรียมตัวเกษียณเนี่ยเรามันมีหลายทางเลือกเนาะแต่ทำไมคุณทำไมคุณพ่อจึงมาเลือกที่ควาย
ผม ผมเป็นหลานชาวนาผมเคยไถนาด้วยควายนะ
โอ้
ครับครับ เวลาปิดเทอมเนี้ยก็ตาผมเป็นคนบ้านผือ ก็ผมก็จะไปไปไถนาก่อนมสี่มห้านี่ผมก็จะไปไถนาไปไถฮุดก่อน
อืม
อ๋
ไถฮุดแล้วก็
อืม
อ
ไปคลาดนาไปเงี้ยพ่อแม่ผมเป็นข้าราชการนะแ
อืม
ค่ะ
ต่ผมเนี่ยผม
ชอบ
ผมชอบผมก็ไปของผมอย่างนั้นแหละก็ไป
ค่ะ
ตาก็จะมีควาย เยอะยี่สิบนาทีตัวอยู่ใต้ถุนอยู่ใต้ถุน
โอ้ อ๋อคุณพ่อมีความผูกพัน
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็เคยได้เอ่ออยู่กับเขาตั้งแต่เด็กๆเลย
แล้วก็เคยเลี้ยงควายหูยาวด้วยเจ๊งมาตั้งแต่ตอนแรกกันตั้งแต่ปี
ควายควายหูยาวหรือว่าวัว
เอาวัววัวหูยาว
วัวหูยาว
วัว
อินดูบาซินเลี้ยงวัวหูยาว
<laughs> อ๋อค่ะ
<laughs> ก็จะชอบอย่างนี้ชอบชอบ
เออค่ะ
อืม
อย่างนี้
ค่ะ
อ๋อชอบทางทางด้านปศุสัตว์เพราะว่าตั้งแต่
ครับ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 
ผูกพันตั้งแต่เด็กมาแล้ว
เด็กๆอ่า
ครับครับใช่
แล้วทีนี้พอเข้าสู่เตรียมการจะเกษียณก็เลยอยาก
ก็ใช่ใช่มันก็เริ่มมันก็เริ่มมีกระแสบ้างแล้วนะหกหนึ่งนี่มันก็เริ่มมีกระแสแล้วนะมี
หวนกลับมาสู่บรรยากาศเดิม อืม อ๋อแล้วเริ่ม
มีนายฮ้อยร้อยล้านมีมี
อืม
มีอาจารย์นุมีอะไรพวกนี้ก็เริ่มมาแล้ว BAOKASET ก็เป็นตั้งต้นมั้งอาจจะหลังอาจจะหลังนายฮ้อย
<laughs>
สักหน่อยเนาะอ่าประมาณนั้นแหละ
โอเคครับ
แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้แพงไม่คิดว่ามันจะมาอะไร วุ่นมากมายขนาดนี้นะผมก็
สูงที่ขนาดนี้ค่ะ
อืม
บอกเออซื้อตัวละแสนก็ยังซื้อได้ว่าอะไรประมาณนี้ก็ซื้อซื้อ
อืมอืม
มันก็ประมาณนั้นแหละ
ครับ
แล้วผมก็ไปหมดไปทั้งไปทั้งบิ๊กไอฟาร์ม ไปทั้งอุทัยธานีไปทั้งแปดริ้วชลบุรี คนแรกที่ผมไปหานี่ก็คือพี่วงเนี่ย คุณประวง
ค่ะ
ประวงถิ่นทวี เราต้องรู้จักนะพี่วงนี่เป็นคนเป็นคนเลี้ยงโชคชลบุรี คนแรกที่สมัยก่อนมันมีการประกวดที่ที่ไบเทคบางนาที่ ไอ้โชคชลบุรีเนี่ยมันเป็นควายชลบุรีที่ ที่ดังมากสมัยก่อนแล้วมัน
ครับ
มันดื้อมากมันเคยทะลุกระจกของไอ้ไอ้ไบเทคบางนานี่พังมาเลยในงานประกวดควายนะ อ่าพี่พี่พี่วงเนี่ยเป็น เป็นลูกเป็นลูกน้องเขาเป็นคนจน
ค่ะ
ทุกวันนี้แกก็ยังมีควายอยู่แค่ สามเริ่มมีควายสี่แม่แล้วแต่ของของแกเนี่ยแม่พิมพ์แม่แหม่มแม่ตั้งสามแม่เนี่ยออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ช่าง ตัวละล้านก็ได้อยู่แล้ว
โอ้
ก็ ปีหนึ่งก็เอาแค่แค่ลูกสามของสามแม่เนี่ย
อือฮึ
สามแม่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีสี่แม่มีลูกของมีลูกของแม่แหม่มอยู่ด้วยอีกตัวหนึ่ง
อืม
ก็มีสี่แม่
อ๋อ
ผมก็ไปแวะลงไปแวะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันผมเข้ากรุงเทพเป็นการเข้ากรุงเทพในรอบสี่เดือนนะ
อืม
ก็เลยวิ่งไปเมืองชล
อืม
พี่วงนี่เป็นเป็นคนแรกที่ผมผมผมไปดู คนมีควายอยู่แค่นี้นี่คือเกษตรเป็นตัวอย่างเกษตรกรเลย ก็มีแม่ควายอยู่แค่สี่แม่ตอนนี้ควายที่อยู่ในคอกแกก็มีสิบเอ็ดตัวท่านเองแต่แกก็เลี้ยงได้บอก มีสาวตัวหนึ่งเนี่ยแม่สาวตัวหนึ่งยังไม่ผสมสองปีกว่า บอกขนาดควายถูกๆนะทุกวันเนี้ย ถ้าเป็นผมผมก็จะซื้อไม่เกินแสนนะแม่นั้น
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่วงจะขายเท่าไหร่ ขายกิโลครึ่งล้านห้าแสน
อ๋อ
เอ้ย
<laughs> นับเงินเป็นกิโล
กิโลทองคำอาจารย์
เอ้ยเขาบอก
อืม
เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเขาเป็นเกษตรกรที่จนจนจนถึงก็มีบ้านก็มีบ้านมีบ้านเป็นของตัวเอง
ค่ะ
มีที่เป็นของตัวเอง สามสี่ไร่ที่พนัสนิคมเนี่ยจากคนที่ไม่มีอะไรเลยจากเนี่ยก็ก็ฐานะขึ้นมามีฐานะขึ้นมา
อืม
อา
ก็ก็ด้วยด้วยด้วยควายงาม
ของควายนี่ค่ะ ค่ะ
แต่แม่ควายของแกแกบีดเองแกใช้ควายชลบุรีนี่บีดขึ้นมาแล้วก็แม่ควายทั้งสามแม่ที่ผมพูดถึงคือสูงร้อยหกสิบขึ้น
อืม
โอ
อืม
ซึ่งควายร้อยหกสิบขึ้นตอนนี้ถ้าบีดได้นะมีล้าน
้
ล้านครับล้านบวกครับ
แน่นอนแต่ทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ดีได้สัก สัก สี่แสนก็เก่งแล้วแต่ว่าของแกก็
ตอนนี้ราคาราคาครับ
อืม
แต่ว่าบีดให้ได้เถอะร้อยหกสิบไม่อับจนแน่นอนสี่มีควายอยู่สี่แม่ท่านเองแต่ว่าถามว่าเกษตรกรอยู่อยู่ได้ไหม
อืม
มันก็ต้องอยู่ได้เพราะลูกตัวหลาน
อืม
ถามว่าไอ้ ลุงติ๊กอยู่ได้ไหมทำไมจะอยู่ไม่ได้เพราะควายทั้งหมดที่ขายก็คือขายปีประมาณสามสิบล้าน
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็ ขายไม่หลายตัวหรอกเขาก็เหลือสัก สิบกว่าแม่นั่นแหละแต่ลูกทั้งตัวผู้ตัวเมียเขาก็ขายได้โดยเฉลี่ยปีก็สามสิบล้าน
ครับ อืม